ตัวหน่อยเดียว
สวัสดีครับวันนี้มีผลงานจากฝายวังบัวมาฝากนะครับ สังเกตที่หินนะครับ น้ำแห้งมากๆ มีรถพ่วงรถอะไรเอาหินมาซ่อมฝายครับ มีรถขุดมาน้ำแห้งแบบนี้ก็มันสิครับ เพราะว่าเราสามารถเดินมาลงมาตรงกลางฝายมาตกปลาได้นะครับ วันแรกตามน้ำมอสมาลองเชิงก่อนนะครับ
ตัวหน่อยเดียว
เอาคัน StreamWORK หกสามสอง L The Black Forest มาลองก่อนครับ
ขอบคุณครับ
ก็งัดสบายๆนะครับ เป็นกระสูบไซส์สวย
ขอบคุณครับ
กินเหยื่อปลักดำลึกครับ แล้วก็วันต่อมาก็มาซ้ำครับ แต่ว่างกันช่วงเที่ยงๆครับ วันนี้อากาศครึ้มครับ ครึ้มเกือบทั้งวันเลย ปลาไม่ค่อยกัดนะครับ เอาคัน StreamWORK ตัวใหม่มาลองด้วยนะครับ The Grand Hampala ห้าหกสอง L รุ่น สอง นะครับ สังเกตท้องฟ้าครึ้มมากๆครับ คันนี้ก็ยังตีเหยื่อเล็กได้ไกลเหมือนเดิมนะครับ ใส่ พี อี ศูนย์จุดหก โดยรุ่นใหม่นี้ไกด์เป็นฟูจิทั้งหมดนะครับ ผมตีปลั๊ก สี่จุดห้า กรัมออกไปประมาณสัก ยี่สิบ เมตรได้ครับ ตรงชิดๆฝั่งนู้นเลยครับ โดนปลาเล็กสอยเข้าให้ก่อนครับ
เฮ้ยปลาแปบเหรอ เฮ้ย
ตัวนี้เอาขึ้นมาเป็นปลาอะไรดูนะครับ
ติวอ้าวนี่
หลังจากนั้นพอแดดเริ่มออกนิดๆกระสูบเล็กๆก็เริ่มทำงาน คันตัวใหม่ได้ผลงานแล้วครับ ลองยกดูเลยครับ ไซส์นี้ยังพอยกได้ฮะ กระสูบไม่ใหญ่มากกินปลั๊กดำลึกเหมือนเดิม พอมีปลาเริ่มกินแล้วก็เห็นแดดเริ่มออก ผมก็อยากลองเอาคัน bait มาตีบ้าง ด้วยความที่อยากเจอของใหญ่ครับ เอาคัน StreamWORK ห้าหกสอง L มาลอง ตีไม่นานก็โดนครับ เจอน้ำแรงๆล่องแรงๆอย่างนี้ก็เอาอยู่นะครับ จุด landing เอาปลาขึ้นก็ทุลักทุเลนิดหน่อยเพราะต้องเดินเหยียบหินไปเรื่อยๆครับก้าวทีละก้าว โชคยังดีที่หินไม่ลื่นพอเอาตัวรอดได้ เดี๋ยวกอให้ดูไปเร็วๆกันเลยนะ รอกที่ใช้เป็น Shimano Conquest สามสิบ เอช จี นะ สาย พีอี
ตึงอ่ะตึง
หนึ่ง นามอสหยิบสวิงมาช้อนให้อย่างไวเรียบร้อย
ครับ ร้อย แดดออกแล้วเอาเรื่องเลย
พอแดดออกนี่ก็เป็นนาทีทองของพวกเราเลย นามอสก็ได้เรื่อยๆ เราก็สลับกันได้คนละตัวสองตัวตอนแดดออกนี่แหละครับ
แดดออกแล้ว
สังเกตแดดมุมนี้เป็นช่วงที่สั้นๆ เวลาสั้นๆที่แดดออก
โดนจริง
ผมเลยเปลี่ยนมาใช้คันนี้ดูบ้างครับ อยากจะลองเหยื่อกระดี่ สิบ กรัมว่าคันนี้จะตีได้ไหมตามน้ำหนักแม็กของมันนะครับ กับคัน StreamWORK ตัวใหม่รหัส ห้าหกสอง L นะครับ เวทสายนะครับ สามถึงแปด ปอนด์ และเวทเหยื่อ สองถึงสิบ กรัม เดินมาจุด landing เอาปลาขึ้นเหมือนเดิม รอบนี้เริ่มเดินคล่องขึ้นแล้วครับ การที่เราใช้คันเล็กๆในหมายน้ำไหลๆแรงๆแบบนี้แนะนำนะครับ ใช้สวิงดีกว่าครับ พยายามอย่าลากหรืออย่ายกให้คันมันเกินองศานะฮะ จะทำให้คันหักได้ครับ เนี่ยดูครับ
ได้ไหม
ใช้สวิงปลอดภัยครับ
โอเคสุดยอด
การทดลองเป็นผลสำเร็จนะครับ กระดี่ สิบ กรัมตีได้ครับ งัดปลาได้
แดดออกแล้วกัดเลยนะครับคันตัวใหม่ StreamWORK The Grand Hampala รุ่นสองนะครับ โดดแล้ว
ช่วงเย็นๆ อจดตามมานะครับ ตามมาสมทบก็โดนเลยครับ กระสูบไซส์สวยอีกตัวฮะ ได้พร้อมๆกับน้ำมอส ได้คู่เป็นปลาทูกันไปเลยครับ ก่อนกลับน้ำมอสก็ยกปลาโชว์นิดหนึ่งครับ แล้วก็ลากันไปด้วยภาพของนายแบบของคันรุ่นนี้ สวัสดีครับ